ตามไม่ทัน มึงจะตามทันได้ยังไง มันจะตามเขาทันได้ยังไง ทั้งๆมึงก็มีคนเดียว มึงนี่หัวเดียวกระเทียมลีบ มึงจะไปตามใครทัน หืม <coughs> มึงตามเขาไม่ทัน แต่ก่อนทำไมข้อมูลถึงมีข้อมูล เพราะว่ามีคนหาให้ มีแม่กูหาข้อมูลให้ มีแม่กูมีเพื่อนๆ มีคนที่อยู่รอบข้างเลยเขาหาข้อมูล เอาให้มึงเป็นนางเอก เอาให้มึงเป็น พอมึงได้ข้อมูล คนอื่นเขาก็จะมองว่ามึงมีความน่าเชื่อถือ แต่ถึงณปัจจุบันนี้รู้หรือยังว่ามึงหัวเดียวกระเทียมลีบ ไปเถียงกับใครน่ะ มึงไปเถียงกับไอ้อะไรนะ ไปเถียงกับ FC มาดอกมาดามน่ะ อันที่จริงเขาก็พูดถูกนะ แต่มึงอะเถียง เพราะมึงคือมึงบิดไง ซวยหมา ตามข้อมูลไม่ทัน นี่เห็นว่าจะเสียภาษีนี่ 2-3 ล้านนะครับ โอ้ย มึงบ่เบิ่งข่าวเตี่ย กูว่ากูเบิ่งอยู่นี่ว่ามันสิเป็น10 ล้านน่ะได้เสียภาษีเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้ เด็กน้อยป.2 ป.3 เขายังเบิ่งออกว่าจะต้องเสียภาษีหลายล้าน ภาษีรถหรูนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เอาง่ายๆแค่เสียภาษีรถกระบะรถเก๋งบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ อันนี้ภาษีรถหรูก็อีกแบบหนึ่งอีก ภาษีรถหรูนี่อีกแบบหนึ่งเลยนะบอกไว้ก่อน มันเป็นเคสคล้ายๆกัน มันเป็นเคสคล้ายๆกัน เสียศูนย์ณดาวอังคารก็ใช้เคสนี้ อียานก็ใช้รูปแบบการหาแดกแบบนี้ ทนายตอณดาวอังคารก็ใช้เคสแบบนี้เลย เนี่ยใช้เคสเดียวกัน เหมือนกันเลย เสียศูนย์ณดาวอังคารชอบอ้างใครครับ ชอบอ้างตัวตุ่น ชอบอ้างว่ารู้จักเจ้าใหญ่ในโต ชอบอ้างว่ารู้จักเจ้าใหญ่ในโต รู้จักเจ้าหน้าที่ อ้างว่าตัวเองเป็นคนดัง อ้างว่ารู้จักโอ้ย ระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้น นี่เสียศูนย์ก็สังเกตดูนะ เสียศูนย์ก็จะอย่างนี้ตลอด เป็นอย่างนี้ตลอด แล้วทีนี้เวลาเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ เวลาเจอเจ้าหน้าที่เขาจะอ้าง ชอบอ้างว่ารู้จักเจ้าหน้าที่ รู้จักตัวตุนโน่นนั่นนี่ ก็ไม่เกรงกลัวไง ไม่เกรงกลัว กูไม่สน สุดท้ายก็จบไม่สวยเห็นไหม คือพอมาถึงจุดนี้เราต้องเอาเรื่องพวกนี้มาเปรียบเทียบให้ FC เขาตาสว่าง ให้ FC เขาเข้าใจ ว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ชอบอ้างตัวอ้างตนว่ารู้จักเจ้าใหญ่ในโต